ไม่สูงค่ะไม่สูงทบยากันทำกรรมค่ะเขาเขาใจบ้านอ่าไต้วันนายาวเนาะใจหยงคำนะครับเป็นลูกหลานคนเมืองเล่นเจียงตุงค่ะเนาะ อ่ายินดียินจมพ่อแม่พี่น้องก็ปันแฮงกูก็กูคนที่เคยซื้อ ตัวในเมื่อกินเนาะเขียวสดอ่า อู้เขาจังอธิบายแหล่งได้นำเนาะเพราะว่าอู้เขาอธิบายถึงจื่อมันจื่อยอกาก็ดีว่ากินยาหายจังนั้นจังไหนในอู้เขาลง Facebook มันไรมันบล็อกมาขัดมาตรฐานชุมชนเนี่ยว่ามันเป็น มันเขามันว่าโอเวอร์แล้วนะว่าเกินความเป็นแต่ความเป็นจริงจังไหนคะเนาะ อู้เขาก็จังลงเฟซจังลง YouTube ไล่เลยใครมาบอกกันพ่อแม่พี่น้องว่าอ่าตัวข้าก็กินอยู่เนาะลูกยิงข้าก็กินลูกใจข้าก็กินเนาะน้องยิงข้าเคยเป็นมาก็กินตัวได้ก็หายมีใบรับรองจากอ่าโรงพยาบาลแม่สายเนาะอ่าหลานใจข้าพ่อแม่พี่น้องข้าที่นายาวก็ติดก็เป็นก็หายแล้วนะคะเนาะมันก็กิน สองถึงสาม ขวดก็หายมันก็กิน ห้าถึงหก ขวดมันอยู่ที่การตอบสนองของร่างกายอันนี้มันเป็น เจอยายาเมืองสมุนไพรนะคะเนาะอ่ามันเป็นออร์แกนิกมันเป็นอินทรีย์เนี่ยมัน อ่า มันรักษาอย่างไรก็ก้อยนะก็เรื่องไข้ เรื่องหนาวหมักหกเนาะแล้วก็ อ่า แผลแผลที่ว่าเป็นเบาหวานแล้วหายหยาบจังไหนเนี่ยแล้วก็อันกินข้าวแล้วมันได้กลิ่นจมูกมันได้กลิ่นมันได้รสชาติอันนี้ได้เห็นผลไว้แต่ค่ะสองขวดสามขวดก็หันผลนั่นเนาะ พี่น้องบ้านแก้วหลงเขาฮู้หลีพี่น้องอ่าบ้านหมากยางเขาฮู้หลีเนาะแล้วก็อ่าซบกงป่าวงงามเขาฮู้เขาเคยกินเนาะโดยเฉพาะอ่าพ่อแม่พี่น้องตะขี้เล็กตั้งแต่เดือนออกัสเมื่อปีหกสิบสี่มานั้นเมื่อเป็นหนักๆนั้นพี่น้องตะขี้เล็กตึงบ้านตึงเมืองก็กินเขาก็ฮู้ดีว่าของเขาแน่อ่าไรผลแต่เนาะแต่ว่ามีคนออกมาทำคลิปมาอย่างเพราะว่าเปิ้นเหตุการณ์นะโกเปิ้น โกเปิ้นจ้าโกเปิ้นจ้างโกเปิ้นฮับตอนเนี่ยว่ะและ สามารถทำคลิปออกมาได้นะครับเนาะ ก็เป็นที่ไหนนะแต่ว่าคนกินกินยามีผลข้างเคียงมีผลเสียหายเนาะ เป็นอันตรายต่อร่างกายกินแล้วดีอยู่ค่ะยาก็ยังมีความส่งค่ะเนาะติดต่อได้ที่หมายพงศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ดค่ะหมายพงไทยค่ะใน Facebook ใน อ่าสายหยงคำนะคะเนาะอังกฤษค่ะสายหยงคำ S A I Y O N G K H A M นะคะเนาะสายหยงคำแล้วก็เกษตรอินทรีย์นะเกษตรเงินแสนนะคะเนาะติดต่อได้ที่ใน Facebook ก็เลยค่ะเนาะตักมาที่ใน ไลน์ ก็เลยค่ะ ในสูงค่ะยินดียินจมกำอยากกำลงครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นแห้งค่ะแช่ปันแช่ปันค่ะเนาะคืออ่าว่าอะไรแช่นั่นแหละก็อันทำก้องในหูข่าวเงานั่นแหละ กินแต่หายแต่นะก็ที่เป็นกุศลนาบุญอ่าได้ช่วยชีวิตพ่อแม่พี่น้องใต้เฮาคือเลย รอด แพ้มรณะภัยตัวไหนนี่แหละคือเลยใช้ชีวิตปกตินะก็ก็เลยแช่กะก็เป็นกุศลนาบุญคือเลยทบยาสิ่งดีๆคือชีวิตอาสากยืนยาวเจอกำค่ะ